สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการเอกรัฐไอทีนะครับมาพบกันเป็นประจำอย่างนี้เลยนะครับทุกๆวันเสาร์นะครับสำสำหรับวันนี้นะครับมาพบกันในนะครับวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบสาม นะครับเดือนพฤศจิกายนพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับตอนนี้เป็นตอนที่ ห้าสิบ แล้วนะครับสำหรับเอกรัฐไอทีนะก็ผ่านมาทั้งหมด ห้าสิบ ตอนแล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยววันที่ประมาณวันที่เจ็ดนะครับวันที่วันเสาร์ที่เจ็ดเดือน ธันวาคมรายการเอกรัฐไอทีก็จะครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับก็ยังไงก็ใครสำหรับใครที่อยากอวยพรนะครับอวยพรรายการเอกรัฐไอทีก็ สามารถเข้าไปอวยพรกันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอกรัฐไอทีนะครับเอกรัฐก็สะกดว่า A E K A R A T นะครับ แล้วแต่ท่านก็แล้วกันนะครับว่าท่านจะอวยพรหรือไม่อวยพรก็ผมไม่ได้บังคับนะครับ เอาแล้วนะครับก็สำหรับก็ยังนำข่าวสารสาระไอทีมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเช่นเคยนะครับ ทั้งหมดข่าวไอทีสองข่าวแล้วก็สเปคของโทรศัพท์มือถือสองรุ่นนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปเริ่ม ข่าวแรกกันนะครับก่อนอื่นเรามาพูดช่องทางการติดต่อกันสักนิดหนึ่งนะครับใครที่มี Facebook นะครับเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอกรัฐไอทีนะครับตอนนี้ใน Facebook มีคนกดไลค์ประมาณ สามสิบห้า ไลค์แล้วยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์ก็เข้าไปกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับใครที่มี Twitter ก็เข้าไปกดติดตามผมได้เลยนะครับที่ แอท โฟล์ค อันเดอร์สกอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ โฟล์ค ก็สะกดว่า F O L K นะครับ Instagram นะครับก็ชื่อเดียวกับ Twitter เลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มข่าวแรกวันนี้นะครับผมมีเรื่องเกี่ยวกับ ราคาโทรศัพท์มือถือพอดี พอดีวันพอดีที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเติมเงินมาแล้วผมเจอใบนี้นะครับ ใบอันนี้ใบนี้เลยก็คือผมเปิดดูแล้วเนี่ย อันนี้นะครับอันนี้เป็น iPhone ห้า ซี นะครับถ้าไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็น iPhone ห้า ซี นะครับ อันนี้เป็นของทาง ดี แท็ก นะครับ ดี แท็ก ซึ่ง อันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือที่ทาง ดี แท็ก จำหน่ายนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นราคาของโทรศัพท์รุ่นต่างๆเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเสียเวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอเล่าเลยแล้วกันนะครับว่า ว่าทาง ดี แท็ก เนี่ยจำหน่าย iPhone เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจาก iPhone ห้า ซี กันก่อนเลยนะครับถ้าเป็น iPhone ห้า ซี เนี่ยรุ่น สิบหก จิกนะครับราคาเครื่องเปล่านะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับแล้วก็ถ้าราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับราคาจะลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจเนี่ยก็คือหมายความว่าซื้อเครื่องปุ๊บแล้วเราก็สมัคร สามจี เลยอันนี้คือทาง ดี แท็ก จะลดราคานะครับ สำหรับรุ่น สามสิบสอง จิกนะครับเครื่องเปล่านะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ iPhone ห้า เอส นะครับ สิบหก จิกนะครับ จะอยู่ที่ราคาเครื่องเปล่านะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามสิบสอง จิกนะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เครื่องเปล่านะครับ เพราะราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วน หกสิบสี่ จิกนะครับ เครื่องเปล่านะ เครื่องเปล่านะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับ iPhone ห้า นะครับ ห้า เฉยๆนะครับ iPhone ห้า นะครับ สิบหก จิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ สามสิบสอง จิกนะครับ เครื่องเปล่านะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบห้า บาท เครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ รุ่น หกสิบสี่ จิกนะครับ เครื่องเปล่าจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ เครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่าอีก สอง รุ่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรุ่นที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับ iPhone สี่ เอส นะครับ iPhone สี่ เอส เนี่ยถือว่าทาง ดี แท็ก ก็ยังจำหน่ายอยู่เพราะว่าประกาศราคาไว้นะครับ iPhone สี่ เอส นะครับ รุ่น แปด จิกนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเปล่านะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่น สิบหก จิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่านะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับ ราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ iPhone สี่ นะครับ สี่ เฉยๆนะครับ มีเฉพาะรุ่น แปด จิกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ราคาเครื่องพร้อมแพ็กเกจ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรุ่นที่เหลือเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาเข้าสู่ช่วงนี้กันเลยนะครับ กับช่วง ไอ ที Update นะครับ กับการมาอัปเดตสเปคโทรศัพท์มือถือ เอ้ย ขออภัยครับ เพี้ยนไปแล้วนะครับ ก็กับการมาอัปเดตข่าวสารวงการ ไอ ที นะครับ เรามาข่าวแรกกันเลยนะครับ ข่าวแรกนะครับ กับเรื่องของ ดี แท็ก นะครับ ชี้ปีหน้าค่ายมือถือแข่ง ดุดันนะครับ ราคาแพ็กเกจดึงลูกค้าเข้าระบบนะครับ ดี แท็ก นะครับ มองปีหน้าอุตสาหกรรมโทรคมนาคมนะครับ มีการแข่งขันดุนะครับ ผู้ให้บริการต่างงัดแคมเปญหวังดึงลูกค้าเข้าระบบนะครับ หลังโครงข่าย สามจี ขึ้น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับ พร้อมรองรับการใช้งานมากขึ้น ล่าสุดอัดงบ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ดูแลลูกค้ามากขึ้นโดยการใช้ระยะเวลาใช้งานแลกรับส่วนลดซื้อเครื่องใหม่นะครับ นายประกรณ์พันธ์พนเชษฐ์นะครับ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่าย การตลาดบริษัท Total Access Communication จำกัดมหามหาชนนะครับ หรือ ดี แท็ก นะครับ เปิดเผยว่าปัจจุบัน ดี แท็ก มีลูกค้าใช้งานกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านราย และจำนวนลูกค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงใช้โทรศัพท์ที่ไม่รองรับระบบ สามจี คลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งแต่นี้ไป ดี แท็ก จะเน้นการใช้กลยุทธ์ ในการทำกิจกรรมดูแลลูกค้าหรือ ซี อาร์ เอ็ม เพื่อขอบคุณ ลูกค้าในแต่ละกลุ่มของ ดี แท็ก ล่าสุดเปิดตัวแคมเปญยิ่งอยู่นานยิ่งรักเธอ ด้วยงบประมาณในการ ทำ ซี อาร์ เอ็ม ในการทำ แคมเปญนะครับดังกล่าวที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท จากงบ ซี อาร์ เอ็ม ทั้งปี สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ถือว่าเป็นงบไม่มากนะครับ หากเทียบกับผู้ให้บริการรายอื่น แต่ ดี แท็ก จะมอบแคมเปญอื่นๆ ให้ลูกค้าอีกซึ่งไม่รวมในงบประมาณดังกล่าวนะครับ ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันสัดส่วนระยะเวลาการใช้งานลูกค้าของ ดี แท็ก จะแบ่งเป็นลูกค้าใช้งาน ยี่สิบสอง ปีจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน มากกว่า สิบ ปีจำนวน หนึ่ง ล้านคนหรือ สี่เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าน้อยกว่า สาม ปีอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ สามถึงห้า ปีอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และการใช้งาน ห้า ปีขึ้นไปมากกว่า ห้า ล้านคน โดยลูกค้าจำนวน สามจุดสอง ล้านคนยังใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ในระบบ สองจี อยู่ นะครับ ดี แท็ก จึงอยากให้ลูกค้ากลุ่มดังกล่าวสามารถเข้าถึงโทรโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้มากขึ้นนายปกรณ์กล่าวนะครับ สำหรับแคมเปญดังกล่าวนั้น ดี แท็ก จะให้ลูกค้านำอายุการใช้งานในระบบมาเป็นสัดส่วน เอ้ยขออภัยครับ ในระบบมาเป็นส่วนลดเพื่อซื้อมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่ ดี แท็ก ร่วมเป็นผู้จำหน่ายทั้งที่เป็นของ ดี แท็ก เองและ พาร์ทเนอร์นะครับอย่าง Samsung หรือ iPhone เป็นต้น โดยอายุการใช้งานในระบบ หนึ่ง เดือนจะได้รับส่วนลดค่าเครื่องอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ในขณะที่ลูกค้าที่มีอายุการใช้งาน ยี่สิบ ปี จะได้รับส่วนลดสูงสุดที่ สองพันสี่ร้อย บาท ทั้งนี้สามารถรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตั้งเป้าสิ้นปีจะมีลูกค้าใช้สิทธิในการรับส่วนลดอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง แสนรายนะครับ นายปกรณ์นะครับ กล่าวว่า ในปีหน้านะครับ ผู้ให้บริการจะมีการแข่งขันด้าน ซี อาร์ เอ็ม ที่สูงนะครับ เพื่อดึงลูกค้าเข้าระบบและจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโปรโมชั่นมากขึ้น แต่กลไกตลาดจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน จะอิงกับกลุ่มบริษัท True Move จำกัดด้วย เพราะที่ผ่านมา True ได้มีการลดราคาค่าโทรและเพิ่มความเร็วเน็ตให้ลูกค้าเพื่อต้องการดึงลูกค้าให้ใช้งานโดย ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่กลุ่มที่เข้าไปแลกซิมการ์ดมาเพื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรี โดยเมื่อใช้งานหมดก็ทิ้งซิมดังกล่าว ทั้งนี้ปัจจุบัน ดี แท็ก มีลูกค้าใหม่เข้าระบบที่ประมาณเดือนละ หนึ่งจุดหก ล้านราย และมีการออกจากระบบประมาณ หนึ่ง ล้านรายนะครับ และนี่คือข่าวแรกนะครับกับเรื่องของ ดี แท็ก ชี้ปีหน้าค่ายมือถือแข่งดุดันนะครับ ราคาแพ็กเกจดึงลูกค้าเข้าระบบนะครับ ต่อไปข่าวที่สองกันเลยนะครับ กับเรื่องของ โมโตโรล่า เปิดตัว Moto G สมาร์ทโฟนราคาเบาเจาะตลาดล่างนะครับ โมโตโรล่า นะครับ Mobility นะครับ เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดนะครับ Moto G นะครับ ที่เมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนะครับ โดยเน้นให้เป็นสมาร์ทโฟนราคาย่อมเยา เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญสหรัฐ เริ่มวางจำหน่ายปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า โมโตโรล่า Mobility นะครับ ได้จัดงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด Moto G ที่เมืองเซาเปาโลประเทศบราซิล โดยมีนายเดนนิสนะครับ บูสไซ ซี อี โอ ขึ้นแนะนำบนเวทีในงานโดย Moto G ออกแบบมาให้เป็นสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมแต่มีราคาย่อมเยานะครับ มีขนาดเครื่องกว้างนะครับ หกสิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตร ยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ้ย ขออภัยครับ ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตร และหนา หกจุดศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดหก มิลลิเมตร ฝาหลัง ถอดเปลี่ยนได้ แต่แบตเตอรี่ถอดเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล นะครับ สามร้อยยี่สิบเก้า พี พี ไอ นะครับ ใช้โปรเซสเซอร์นะครับ Quad Core Snapdragon สี่ร้อย นะครับ หนึ่ง ซี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ของ Qualcomm นะครับ แรม หนึ่ง จิก นะครับ หน่วยความจำนะครับ แปด จิก สิบหก จิก นะครับ เพิ่ม Micro เอส ดี ไม่ได้นะครับ แถม Google Drive นะครับ ห้าสิบ จิก ใช้ระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสาม Jelly Bean นะครับ สามารถอัปเดตเป็น Android สี่จุดสี่ KitKat นะครับ ได้ต้นปี สองพันสิบ สี่ นะครับ กล้องหลังนะครับอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่นะครับ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับเครือข่าย สามจี นะครับ ทั้ง Motorola จะวางจำหน่าย Moto X ประเทศบราซิล และบางประเทศในยุโรป แคนาดา ละตินอเมริกานะครับ และเอเชียบางประเทศเร็วๆนี้ ส่วนสหรัฐอเมริกา อินเดีย ตะวันออกกลาง และเอเชียบางประเทศจะวางจำหน่ายในเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่าน หกสิบ กว่าพาร์ทเนอร์ทั่วโลก โดยสนนะครับ โดยสนราคารุ่นความจุ แปด จิกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญสหรัฐ ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นความจุ สิบหก จิกนะครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ ประมาณ หกพันสามร้อย บาทนะครับ และนี่คือข่าวสุดท้ายนะครับ กับเรื่องของ Motorola เปิดตัว Moto X สมาร์ทโฟนราคาเบา เจาะตลาดล่างนะครับ และนี่คือช่วง ไอ ที อัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับ ต่อไปมาช่วงนี้กันเลยนะครับ กับช่วง ไอ ที Mobile กับการมาอัปเดตสเปคโทรศัพท์มือถือกันนะครับ สัปดาห์นี้ผมจะมาพูด สอง รุ่นเหมือนเช่นเคย รุ่นแรกนะครับ จะมาพูดรุ่น Samsung Galaxy เอส สี่ Mini นะครับ แล้วก็รุ่นที่สองนะครับ Nokia แปดศูนย์แปด Pureview นะครับ เรามา Samsung Galaxy เอส สี่ Mini ก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับ สามจี นะครับ ยี่สิบเอ็ด เมกะบิตนะครับ ไม่เกินนะครับ จอแสดงผลนะครับ Super AMOLED นะครับ ระบบสัมผัส Multi Touch นะครับ ขนาดจออยู่ที่ สี่จุดสาม นิ้วนะครับ ใช้นะครับระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสองจุดสอง Jelly Bean นะครับ หน่วยประมวลผลนะครับ Dual Core นะครับ ซี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ความจำเครื่องอยู่ที่ แปด จิก แรม หนึ่งจุดห้า จิก นะครับ เพิ่ม Micro เอส ดี สูงสุดไม่เกิน หกสิบสี่ จิก นะครับ กล้องดิจิตอลนะครับ จะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ขนาดของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหก คูณ หกสิบเอ็ดจุดสาม คูณ แปดจุดเก้าสี่ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด กรัมนะครับ ราคาของ เอส สี่ Mini จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ บาง บางที่อาจจะลดราคาแล้วนะครับ <coughs> เอาแล้วนะครับ และนี่คือรุ่น เอส สี่ Mini มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาฟังอีกรุ่นหนึ่งกับ Nokia แปดศูนย์แปด Pureview นะครับ ที่จริงรุ่นนี้เนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่ใช้ระบบ Symbian นะครับ รุ่นนี้ก็รองรับ สามจี นะครับ น่าจะไม่เกิน สิบสี่จุดสี่ เมกะบิตนะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ สี่ นิ้วนะครับ จอแสดงผลนะครับ AMOLED สิบหก ล้านสีนะครับ ความละเอียดนะครับ หกร้อยสี่สิบ คูณ สามร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ Symbian Build นะครับ ซี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ซี พี ยู หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ความจำเครื่อง สิบหก จิกนะครับ เพิ่ม micro เอส ดี สูงสุดไม่เกิน สี่สิบแปด จิกนะครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับไม่มีกล้องหน้านะครับ มีแต่กล้องหลังนะครับ แล้วก็ปริมาณแบตนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็น้ำหนัก เอ้ย ขออภัยครับ น้ำหนักนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กรัม ขนาดของตัวเครื่องอยู่ที่ หกสิบจุดสอง คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้า คูณ สิบสามจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ ราคาของ แปดศูนย์แปด Pureview นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาล่าสุดนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ บางที่อาจจะขายถูกกว่านี้นะครับ ขึ้นอยู่กับบางที่นะครับ ที่สาเหตุที่รุ่นนี้แพงเพราะว่ากล้องเนี่ยตั้ง สี่สิบเอ็ด ล้าน ผมขอแนะนำเลยนะครับ ผมว่า แปดศูนย์แปด Pureview ผมว่าไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ น่าจะไปซื้อ Nokia Lumia หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับ รุ่นนี้กล้อง สี่สิบเอ็ด ล้านเหมือนกันนะครับ ก็ผมว่าน่าจะใช้ Windows Phone ดีกว่านะครับ ที่จริง Symbian เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการก็น่า น่าจะนานแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมละกันนะครับว่าคุณผู้ชมจะใช้รุ่นไหนนะครับ เอาละครับ และนี่คือรายการเอกรัฐไอทีในสัปดาห์นี้นะครับ <coughs> เอาละครับ ก็ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่แฟนเพจเอกรัฐไอทีละกันนะครับ ใครที่มี Twitter ก็เข้าไปติดตามผมได้ Instagram ก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาพบกับรายการเอกรัฐไอทีได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะครับ สำหรับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ